This is Offroad Trophy.
สนับสนุนโดย Mazda AutoJamThailand.com Auto Weekend
กลับเข้ามาสู่ช่วงเบรกที่ 3 นะครับของรายการ
ครับ
Offroad Trophy Weekend นะในช่วงเบรกนี้คุณตูนคุณผู้ชมฮะอย่างที่บอกไปเอาใจสายแคมปิ้งหน่อย
อืม ต้องบอกว่ากระแส รถหรือกระแสแคมปิ้งนี่มาหนักหน่วงมากฮะในช่วงนี้ครับพี่ต้นฮะ
ถูกต้องฮะและในช่วงเบรกนี้ผมมีเรื่องราวของรถที่เรียกว่าเป็นรถในรูปแบบของมอเตอร์โฮม
อ่า
คุณตูนคุณผู้ชมครับรถในรูปแบบนี้มีอะไรน่าสนใจนะผมมีเรื่องราวดีมาฝากกันไปรับชมกันเลยครับ คุณผู้ชมครับในช่วงเบรกนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่ง เรียกว่าเป็นแนวทางนะครับในการตกแต่งแล้วก็ในการเลือกใช้รถที่เรียกว่าอเนกประสงค์แล้วก็สามารถที่จะไปเที่ยวได้แบบครบวงจรนะน่าสนใจในรูปแบบของรถมอเตอร์โฮมนะครับสวัสดีครับน้อง
สวัสดีค่ะ
ครับและนี่ก็คือน้องออมนะครับที่จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับการตกแต่งรถในรูปแบบมอเตอร์โฮมที่น่าสนใจนะครับในคันนี้ Toyota
Toyota Revo Rocco ค่ะ เครื่อง 2.8 Auto 4 Wheel Drive แต่ว่าถ้าในบริษัทเราเราจะเรียกว่าตัวนี้ชื่อรุ่น Alpha ค่ะ
อัลฟาครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางการตกแต่ง
ค่ะ ใช่ค่ะ
คันนี้มีแนวทางการตกแต่งแบบมอเตอร์โฮมยังไงบ้างครับน้อง
ค่ะ คันนี้นะคะจะเป็นตัวกระบะ 4 ประตูค่ะ
ครับ
เราเทียบได้ว่าเราเป็นเจ้าแรกที่ทำเอากระบะ
อืม
4 ประตูมาทำเป็นรถมอเตอร์โฮมโดยที่ไม่ได้มีการตัด ของตัวรถอะค่ะ แบบว่าเหมือนเจ้าอื่นอะค่ะเขาใช้แบบเป็นตัวมอเตอร์โฮมแล้วก็ครอบเข้าไปใช่ไหมคะแต่ของเราอะตัดแล้วก็สามารถเดินทะลุเข้าออกได้ระหว่างตัวรถกับตัวบ้านค่ะ
อืม ครับ อันนี้ด้านในก็ยังปกติใช่ไหมที่ทะลุได้คือด้านหลังโอเค
ใช่ค่ะ ด้านหลังค่ะ แล้วก็มีปรับเปลี่ยนเบาะค่ะ เบาะจากตอนแรกที่จะเป็นแถวเดี่ยวยาวๆใช่ไหมคะ
ครับ
เราก็เปลี่ยนเบาะเป็น2ที่นั่ง เพื่อให้สะดวกต่อการเดินเข้าออกภายในตัวบ้านค่ะ
อ๋อนี่อันนี้คืออ๋อชาร์จไฟ
อันนี้ก็คือเสียบไฟบ้าน 220 โวลต์ค่ะ ถ้าเป็นระบบรถระบบไฟภายในรถอะค่ะจะมี
อืม
2 ระบบนะปัจจุบันก็คือจะเป็นชุดแบตเตอรี่ลิเธียมค่ะสามารถใช้งานนานได้ถึง
ครับ
10-12 ชั่วโมงค่ะแล้วก็ถ้าไปจอด
โอเค
parking ถ้ามีแหล่งจ่ายไฟก็สามารถเสียบไฟ AC 220 โวลต์ได้ค่ะ
ตัวเบาะ เขาก็จะมีการเรียกว่า เชื่อมต่อ
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเค
adapt จากตอนแรกมันจะเป็นแถวเดี่ยวยาวๆใช่ไหมคะแล้วก็เปลี่ยนเป็น2ที่นั่งค่ะ
ใช่ครับ
เพื่อที่จะให้เดินทางเดินสะดวกขึ้นจริงๆแล้วค่ะ ตัวเนี้ยมันถ้าสมมติว่าเวลาเดินทางค่ะ
ครับ
สามารถเก็บอันนี้ได้เพื่อแบบว่า คนนั่งตรงนี้จะได้ไม่รู้สึกอึดอัดค่ะ
อ๋อโอเคก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งก็จะได้โปร่งๆโล่งๆด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ ด้วยดีไซน์ของรถคันเนี้ยค่ะ พื้นที่เก็บของมันก็จะค่อนข้างน้อยนิดนึงค่ะ
อ๋อโอเคครับ
แล้วก็ส่วนระบบแอร์ค่ะ ในรถจะมีแอร์2ระบบ
ครับ
ขณะเวลารถวิ่งค่ะ จะเป็นแอร์เสริมขึ้นมาจะเป็นแอร์ไมโครบัสตัวนี้ค่ะ
นี่นะฮะ อ่า
แบบสมมติว่าไปแคมปิ้งอุทยานอะไรเงี้ยอากาศดีเปิดหน้าต่างค่ะ
ครับ อืม
แล้วก็จะมี มุ้งลวดกันแมลงเข้า
ครับ
หรือว่าถ้าเดินทางแล้วรู้สึกว่าร้อนใช่ไหมคะ มันก็มีม่านกันแดด
อืมมันกัน
ให้ด้วยค่ะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำภายในรถค่ะ สามารถ
อืม
อาบน้ำได้ถ่ายหนักเบาได้ ตัวนี้ก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยค่ะ
ครับ
มีตู้เย็นขนาด 50 ลิตร สามารถแช่อาหารได้ แล้วก็
อืมมีตู้เย็น
แช่ น้ำได้ อันนี้ค่ะ
ครับ
ตู้เย็น 50 ลิตร
ครับ
ด้วยความที่ประตูคันนี้ค่ะ ถูกออกแบบมาอย่างดี
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการเปิดปิดหรือว่าเก็บเสียงกันน้ำเข้าค่ะ
อืม
อย่างเวลาเปิดเนี่ยบางคนไม่รู้ก็จะกระชากอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ฮะ
อันนี้แค่กดแล้วมันก็จะเปิดได้
อ๋อมันมีระบบ safety ของมันอยู่
ใช่ มีระบบ safety ของมัน แบบเหมือนมันสูญญากาศแล้วก็ตัวเนี้ยค่ะ มันจะมีถังขยะมาในตัว
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เรียบร้อยสวยงามอ่าส่วนคันนี้ครับ
คันนี้นะคะจะเป็นรถที่ทางบริษัทเราอะค่ะ ผลิตส่งออกไปที่ประเทศญี่ปุ่น เราจะผลิตตัว body ข้างหลังค่ะ แล้วเราก็มีโรงงานอีกบริษัทหนึ่งที่เป็นคู่ค้ากันชื่อบริษัทแวนเทคค่ะ
ครับ
อยู่ที่ญี่ปุ่น แล้วเราก็เอาหัวกับตัวมาประกบกัน แล้วก็จำหน่ายขายในประเทศญี่ปุ่น ในนามของบริษัทแวนเทคค่ะ
อืม
คันนี้ก็จะมีทั้งหมด 3 ที่นอนค่ะ
ครับ
ด้านบนตรงพี่ก็สามารถปรับออกมาให้เป็นที่นอนได้ค่ะ
อ๋อตรงนี้นะฮะแล้วสังเกตดูว่าดีไซน์ของรถนะครับก็จะเชื่อมต่อกันหมดใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ระหว่างห้องโดยสารกับพื้นที่ที่
ใช่
ใช้งานด้านหลัง มาดูที่อีกคันปิดท้ายครับ
คันนี้ค่ะเป็น Ford SWB ค่ะ
ครับ
Bi-Turbo แล้วก็เป็นตัวขับ4ด้วยค่ะ
อืม
อันนี้จะชื่อรุ่นเบต้าค่ะ
ครับ
ด้วยความที่มันเป็นช่วงสั้นนะคะคนสงสัยว่าทำไมถึงทางบริษัทเลือกช่วงสั้นมาทำใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ช่วงสั้นนะคะมันจะเหมาะกับการเดินทางในเมือง หรือว่าเดินทางระหว่างจังหวัดต่อจังหวัด
ครับ
สำหรับตัวเนี้ยค่ะ ด้วยความที่มันเป็น 4 wheel drive
อืม
ลูกค้าก็สามารถขึ้นเขาได้ขึ้นดอยได้แบบเหมาะกับสายลุยตามแบบคอนเซปต์ของทาง
อืม
Ford เลยค่ะ
อ๋อมันก็คล้ายกันนะน้องออมนะ
มันก็คล้ายกันค่ะข้อดีข้อเสียของมันก็คือจะแตกต่างกัน
ครับ
คันนู้นจะเดินทางสะดวกสำหรับผู้สูงอายุ
อืม อืม
สำหรับคันนี้จะเหมาะกับคนที่เป็นแฟนกันมี2คนหรือว่าคนที่มีครอบครัวเล็กมีลูกแค่1คน
อืม
เพราะรถคันนี้ค่ะ มันจะนั่งได้2 ถึง 4 คนก็คือบางคนอาจจะกังวลว่าแล้วถ้านั่งข้างหลังจะปลอดภัยไหม
อืม
เรามีเข็มขัดนิรภัยให้ค่ะ
ฮะ อ๋อมีเข็มขัดให้นะเรียบร้อย
ใช่ค่ะทุกที่นั่ง แล้วก็ด้านบนค่ะ สามารถสไลด์ออกมา คันนี้ก็จะลึกเท่ากับคันนู้นเหมือนกันค่ะ
อืมครับดีไซน์ก็จะคล้ายกับคันแรกที่เราไปดูนะฮะ
คล้ายๆกันใช่ค่ะ
สำหรับราคาล่ะราคาคันนี้แตกต่าง
คันนี้ราคาเปิดตัวอยู่ที่2.6 ล้านค่ะ
2.6 ล้าน
ใช่ค่ะ
พอ นำไปใช้จริงๆอ่ะ เรื่องของการเสียภาษีอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นรูปแบบอย่างไหนอะครับ
ค่ะ ถ้าเป็นตัวจดทะเบียนนะคะ สามารถมาดูตรงนี้ได้เลยค่ะ
ครับ
รถคันนี้ค่ะ ทั้ง2รุ่นค่ะ
อืม
ถูกออกแบบให้จดทะเบียนเป็นรถส่วนบุคคลไม่เกิน7ที่นั่ง รถเฉพาะกิจวงเล็บว่ามอเตอร์โฮมค่ะ
อืม
เสียภาษีตามแบบนี้เลยค่ะ 5,900 ต่อปี
ต่อปี
ใช่ค่ะ
ก็คือ2โมเดลที่ น้องออมนำเสนอเนี่ยก็คือเป็นรถที่เรียกว่ามีเฉพาะแล้วก็ทำมาสำเร็จรูปแบบนี้
ใช่ค่ะ
นะครับสองรุ่น
สองรุ่นค่ะ
ของทางบริษัทให้เลือก
ใช่ค่ะ
นะครับซึ่งก็เดี๋ยวจะมีข้อมูลให้อยู่ด้านล่างนะฮะสำหรับคนที่สนใจสำหรับรถรุ่นนี้นะครับวันนี้ต้องขอบคุณข้อมูลดีๆสำหรับรถมอเตอร์โฮมจากน้องออมนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้โหพี่ต้น
เป็นไงฮะ
ถือว่าน่าสนใจมากฮะกับเจ้า
มอเตอร์โฮม
Ford Ranger SWB
อืม
ที่เขาเรียกว่าเอาตัว Short Wheelbase เนี่ย
อืม
มาทำเป็นรถมอเตอร์โฮมฮะ
ใช่
ที่สำคัญนะท่านผู้ชมฮะเราไม่ต้องอีกหน่อยแล้วซื้อรถกระบะคันหนึ่ง
อืม
ซื้อรถพ่วงคันหนึ่งลากไปฮะแค่กลับรถก็ท้อแล้ว
ถูกต้องซึ่งผมมองว่าน่าสนใจมากนะเพราะว่าด้วยขนาดของตัวรถเนี่ย
<laughs> ครับ
มันทำให้รถที่เป็นมอเตอร์โฮมเนี่ยมีขนาดที่ไม่ใหญ่เทอะทะจนเกินไปแล้วก็สามารถว่าไปไหนได้สะดวกมากยิ่งขึ้นด้วย
ถูกต้องฮะ
นะครับส่วนในช่วงเบรกหน้าคุณตูนคุณผู้ชมครับ
ครับ
ผมมีเรื่องราวความน่าสนใจของการเรียนรู้ทักษะการขับรถแบบขับเคลื่อน4ล้อนะจะเป็นเรื่องราวอะไรเราไปติดตามกันครับ
ครับ
This is Offroad Traffic.